รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ Nakhu.com อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมป่าคอนกรีตนะครับ จากที่ผ่านมาเราเจอแต่ป่าธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมป่าคอนกรีตดูว่ามันเป็นยังไง บรรยากาศที่ทุกท่านเห็นในนี้ที่นี่คือ บรรยากาศของเมืองทองธานีนะครับ ตึกละฟ้าเลยครับพี่น้องครับ
ปลายจวักอันนี้เสน่ห์เครื่องการใช้เครื่องมือนะคะมีอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมีให้วิทยากรลองไปให้ลองนะคะเอาไว้ใช้ป้องกันตัวเองเวลาใครจะนั่นเราก็รับแบบนี้ใช่ไหมคะรับ <laughs> ล้อเล่นตัวนี้ใช้นวดตัวเดี๋ยวดูให้พี่เขาทำให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ได้ ตัวนี้ต้องใช้นั่งนิดนึงนะคะ นี่นางแบบโชว์ นี่ค่ะใช้นวดต้นขานะคะในแนวเส้นขาคนที่ชอบขับรถคนที่มีรถใช้นะคะขับรถบ่อยๆหรือว่าใส่รองเท้าจะหยุดแล้วก็กดแล้วก็พอได้แต่ถ้าเราอ่ะมีเวลาไปหาหมอนวดหรือว่ายังไม่ได้มีไปหาพวกคุณหมอที่นวดเนี่ยก็สามารถใช้ตัวเนี้ยผ่อนคลายตัวเองไปได้นะคะเป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะคะเพราะว่าบางอาการบางอย่างเนี่ยเราสามารถคลายกล้ามเนื้อได้ด้วยตัวเองนะคะ นี่นะคะสามารถกดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีให้พี่ๆผู้ช่วยวิทยากรเนี่ยไปให้สาธิตแล้วก็ทำให้ดูนะคะสงสัยตรงไหนถามได้เลยมันใช้เราก็เหยียบนะคะเหยียบจะมีเหยียบตั้งแต่ใช้กลางเท้าเหยียบนะคะใช้ส้นเท้านะคะแล้วก็ใช้ปลายเท้าน้ำหนักจะถ่ายเทไปทีละข้างนะคะการเหยียบตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า เราพอจะรู้แล้วว่าฝ่าเท้าเราเนี่ยเป็นจุดสะท้อนอวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะคะตัวนี้จะช่วยในการบริหารนะคะกระตุ้นระบบการทำงานของต่อมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเพาะตับไตนะคะ เราใช้ตรงนี้เราบอกได้เลยว่าการกดตรงนี้มันจะช่วยท่านที่มีปัญหาขับรถนานนั่งแล้วชาไปถึงปลายเท้านะคะก็คือจุดเนี้ยไปในเรื่องของกล้ามเนื้อหลังไปด้วยนะคะนอกจากได้ในส่วนของฝ่าเท้านะคะ ค่อยๆทำทุกอย่างไม่ต้องใจร้อนนะคะค่อยๆทำค่อยๆเป็นไปเพราะว่าระบบเนี่ยจะได้ค่อยถูกกระตุ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเราไปเร่งหรือว่าไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นการทำลายกล้ามเนื้ออย่างเฉียบพลันนะคะปวดสะบักอุ้ยร้อนแล้วนี่ตัวนี้ดึงได้นะคะดึงลักษณะนี้เนาะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงบางทีเกี่ยวพลาดแล้วก็แบบโทษเครื่องมือเลยเฮ้ยมันไม่เห็นจะเป็นจริงเลยไม่เห็นจะหายเมื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ก็คือจะทำในส่วนของที่เป็นตะขอเหล็กเนี่ยมันจะมีปุ่มลงจุด เฉพาะ ชิดกระดูกเนี่ยได้แนบเนียนกว่าแต่ว่าในส่วนความแข็งแรงเนี่ยในส่วนของไม้จะมีความแข็งแรงมากกว่านะคะแต่ว่าเหล็กเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นอันนี้ก็คือดีกันคนละด้านนะคะอันนี้สามารถพกติดในรถได้เลยคนที่ขับรถเนี่ยจะเมื่อยช่วงสะบักหรือว่าช่วงบ่านี่เยอะนะคะนี่ใช้ได้เลยพี่เขาจะเกี่ยวในช่วงเอวนะคะบางคนคิดว่าเกี่ยวสะบักได้อย่างเดียวนี่เกี่ยวทุกอย่างเลยนะมีอะไรขวางหน้าเกี่ยวได้หมดเลย ได้กำไรเต็มๆนะคะ ตรงนี้ได้ในส่วนของขาได้เราเมื่อยเส้นหน้าแข้งก็ทำได้เดี๋ยว ค่ะ ค่อยๆทำเห็นไหมคะ โอเคหันไปหน้าเลยบางคนเนี่ยแทบจะยิ้มวันหนึ่งนี่นับครั้งได้เลยนะคะเพราะว่าหน้านี่จะถูกสตาร์ฟไว้อยู่อย่างนั้นตลอดเพราะว่าด้วยความเครียดนะคะตัวนี้ใช้นวดในกล้ามเนื้อมัดเล็กๆกระตุ้นการทำงานของระบบที่เกี่ยวกับการบังคับอวัยวะบนใบหน้านะคะใช้แล้วนะคะรอยตีนกาเนี่ยก็จะลดลงหน้าก็จะสวยขึ้นเลือดฝาดจะมาเลยค่ะนะคะตัวนี้ โอเคในส่วนของตัวนะคะใช้นวด ค่ะจะช่วยยืดกล้ามเนื้อให้คลายกล้ามเนื้อนะคะตัวนี้กล้ามเนื้อเราจะเมื่อยล้าอะไรอย่างนี้เราคลายให้โอ้ใช้คนที่บ้านนวดก็หน้าหงิกหน้างอขึ้นมาเหยียบพอหรือยัง10 ครั้งเนี่ยเธอพอหรือยังอันนี้เรากิ้งไปเลยค่ะให้มันแบบเราหายเมื่อยนี่เราอยากจะหยุดเมื่อไหร่เราก็หยุดได้นะคะตอนนี้ที่คนเป็นเยอะที่สุดกดก็ไม่ถูกก็ฉันบอกมันปวดตรงนี้นี่เอานี่ไปกดเองเลยปวดตรงไหนกดตรงนั้นนอนทับได้เลยนั่งทับได้เลยปวดเส้นใต้ขาใต้ตัวนี้นะคะจะช่วยในส่วนของข้อพับเข่านะคะที่ผู้ที่มีปัญหาเรื่องเข่าอย่างนั่งยองๆไม่ได้หรือว่ายืนนานๆและเข่าติดขัดนวดให้เลือด ไหลเวียนบนสมองได้ดีนะคะลดอาการปวดเกร็งศีรษะจากไมเกรนนะคะเหมือนเวลาเราไปสระผมเราชอบนะให้เขามานวดมาอะไรตัวนี้ดีกว่าตัวนี้กลมๆจะแบบว่าคลึงไปตามกะโหลกรอบกะโหลกศีรษะเรานะคะจะเข้าเส้นกกหูต้นคอได้หมดเลยเหมือนกัน ใช่นะคะแล้วก็เป็นจุดของตามกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะวนใช่บริหารพวกไหล่ติดอะค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้บริหารหัวไหล่บางทีชอบนอนยกแขนชอบถือของหนักกระเป๋าเงินเนี่ยพกเงินเยอะมากคือหนักจนทำให้ไหล่ติด นะคะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของเข่าตัวนี้ใช้ได้ดีกับ พวกที่มีปัญหาเรื่องเข่าเวลาเราไปหาหมอหมอจะบอกว่าเข่าเสื่อมเวลามันมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยมันเกิดจากเส้นเอ็นข้างในไม่ได้คลายตัวเลยนะคะตัวนี้สามารถใช้ได้นะคะ แล้วอุปกรณ์ เหมือนลูกข่างปะ เราตั้งชื่อให้มันเลยแล้วกันเนาะลูกข่างมหัศจรรย์เลยแล้วกันเพราะนุชก็ยังไม่ได้คิดเลยว่ามันคืออะไรนะคะอันนี้มันใช้อะไรสำหรับ กล้ามเนื้อนิ้วมือค่ะ คนที่เป็นนิ้วล็อกนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะนิ้วล็อกกล้ามเนื้อนิ้วมือนะคะช่วยขยายเอ็นผังผืดบนนิ้วมือนะคะให้คลายตัวได้ดีขึ้นนะคะ จะใช้กดตามจุดต่างๆก็ได้นะคะจริงๆแล้วเราจะมองเห็นว่าอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดว่าใช้เฉพาะส่วนนี้ส่วนนี้ ภูมิปัญญาของคนไทยนะคะสามารถคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้หนึ่งอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้กับทุกส่วนของร่างกายนะคะตัวนี้นะคะมันก็ทำงานได้ดีกดตามที่
เป็นหนึ่งในสารลดความตึงผิวประจุลบ มีฤทธิ์ซักล้างรุนแรง ซึ่งชื่อย่อของมันคือ SLS และใช้ในแชมพูหรือน้ำยาซักล้างเป็นส่วนใหญ่ แล้วสารลดความตึงผิวสังเคราะห์และสารลดความตึงผิวธรรมชาติแตกต่างกันอย่างไร เราจะทำการทดลองเปรียบเทียบด้วยปลาดู เราจะเปรียบเทียบระหว่างสารโซเดียมลอเรตซัลเฟตหรือ SLS ซึ่งเป็นสารลดความตึงผิวสังเคราะห์และสารเลซิตินในไข่แดงซึ่งเป็นสารลดความตึงผิวธรรมชาติ ก่อนอื่นเตรียมโซเดียมลอเรตซัลเฟต 0.5 กรัม และสารเลซิตินในไข่แดงประมาณ 0.5 กรัมเหมือนกัน จากนั้น ใส่สารลดความตึงผิวสังเคราะห์ลงในตู้ปลาด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งใส่สารลดความตึงผิวธรรมชาติแล้วสังเกตอาการของปลา แต่ว่า พอใส่สารลดความตึงผิวสังเคราะห์น้ำก็ข้นขึ้นแถมการเคลื่อนไหวของปลาในตู้ปลาก็ช้าลงทันที กลับกัน ปลาในด้านที่ใส่สารลดความตึงผิวธรรมชาติกลับดูสดใสมากกว่าแถมยังกินสารลดความตึงผิวธรรมชาติอีกด้วย หลังผ่านไป3 นาที ปลาในตู้ที่ใส่สารลดความตึงผิวสังเคราะห์แทบจะไม่ขยับตัวแต่ปลาในตู้ที่ใส่สารลดความตึงผิวธรรมชาติยังคงมีชีวิตชีวา แล้วสารลดความตึงผิวสังเคราะห์มีผลอย่างไรต่อคน
สารลดความตึงผิวใช่ว่าจะอันตรายไปทั้งหมดนะครับ มีบางส่วนที่ใช้ได้อย่างปลอดภัยด้วย แต่สำหรับสารลดความตึงผิวสังเคราะห์ฐานน้ำมันส่วนใหญ่ที่ใช้ในเครื่องสำอาง ถ้าใช้กับคนในระยะเวลานานแล้ว อาจทำให้เกิดโรคเยื่อจมูกอักเสบ โรคหืด โรคภูมิแพ้ได้นะครับ แต่การรายงานทางพิษวิทยาในสหรัฐอเมริกานั้น สารลดความตึงผิวอย่างโซเดียมลอริซัลเฟตและโซเดียมลอเรตซัลเฟตที่ใช้กันมากในแชมพูนั้น สามารถผ่านเข้าทางผิวหนังได้ง่าย และเข้าสู่หัวใจ ตับปอดและสมอง ถ้าอยู่ในร่างกายเป็นเวลา 5 วันจะกลายเป็นพิษค่อนข้างแรงที่แอบแฝง อยู่ในร่างกายของมนุษย์ได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ให้ดีครับ